ทำไมอะรถไฟมันมีรางเดียวเหรอ
ใช่
มีรางเดียวเหรอ ปกติมีแค่สองราง
นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับที่สถานี หนองศาลาใช่ไหมที่นี่ ตอนนี้ ขบวน 261 นะครับ หลีกเข้าทาง2นะครับเราเห็นไฟมาแต่ไกลนั่นคือขบวน 254 นะครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับที่ สถานี หนองศาลานะครับ เราจะเห็นว่าที่นี่ก็เป็นชานสูงเหมือนกันนะครับ มีการวางคานแล้วนะครับ ชานชาลามีการวางคานแล้วนะครับ คาดว่าเมื่อคานเสร็จแล้วก็จะวาง แผ่นพื้นนะครับ นี่คือความคืบหน้าของ สถานีหนองศาลานะครับ เราจะเห็นว่าเตาหม้อนะครับมีการปลูกเหล็ก
โอ้
นะครับ
มาได้แล้ว
แล้วก็มีการเทคานนะครับช่วงด้านหน้าของตัวสถานีหลังใหม่นะครับ สะพานเกือกม้าทางด้านนู้นนะฮะ 100% แล้วนะครับตัวโครงติดแผงกันตกเรียบร้อยนะครับ เหลืออย่างเดียวคือไฟนะครับส่องสว่างยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ในย่าน
ก็กำลังทำชานชาลาครับ
สถานีหนองศาลานะครับ ขบวนก็
ถึงตรงนี้
หลีกด้วยนะครับหลีกให้กับ
ขบวน2
254 นะครับ
ก็จะ
อันนี้เป็นทางเก่า
ครับ ส่วนขบวน254ครับ
ส่วนทางที่เราหลีกเข้ามานี่เป็นทางหลีกที่
ที่จะวิ่งมานะครับ ตอนนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ40 กว่านาทีนะครับ
มีการบดอัดหินเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นว่ามีทางใหม่นะครับทางคู่ใหม่ขนานมาทางด้าน ชานชาลานะครับหน้าสถานีหนองศาลานะครับ
ต้องหลีกที่นี่ตามเวลา มาแล้ว
254นะครับต้นทางหลังสวนไปทางธนบุรีกำลังจะผ่าน สถานีหนองศาลานะครับ
5GE
โดยมีน้องแบงค์นะครับยูทูบเบอร์เพชรบุรี Station SRT นะครับลุ้นอยู่ ทางด้านหลังผมก็เป็น ราชบุรี Station คนบ้ารถไฟนะครับ
ครับ
GA GA
ทำขบวนโดย เห็นไฟก็รู้ฮะน้องแบงค์บอกมาแล้วว่าเป็น GEA นะครับ
เอาแล้วครับ มาที่254ครับ หลังสวนธนบุรี นี้ใช้หัวรถจักร GEA นะครับทำขบวนนะครับ รู้สึกตาไฟจะมีหรี่ไปข้างนะครับ
ไม่ได้จ่ายค่าไฟครับอีกข้าง
เอาไว้ใส่ครับไฟ
จ่ายค่าไฟข้างเดียวฮะไฟก็เลยสว่างแค่ข้างเดียว นี่นะครับ GEA 4554 เลขสวยด้วยนะครับ จุดจิตจุดจิตจุดจิต ไปได้ ไปแล้วนะครับขบวน254นะครับ วันนี้คนน้อยมากเลยฮะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนลครับ